สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็พบกับช่อง B&M กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีสินค้ามารีวิวกันอีกแล้วนะครับสรรหาสินค้ารีวิวมาให้ได้รับชมกันนะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ สายเชื่อมนะครับสายเชื่อมช่างเชื่อมนะครับหรือช่างสมัครเล่นคุณพ่อบ้านอะไรต่างๆนะครับที่มองหาสายเชื่อมนะครับตัวนี้นะครับเป็นสายเชื่อมสำหรับเครื่องเชื่อมไฟฟ้านะครับหรือเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์นั่นเองตัวนี้นะครับสายเชื่อมนะครับความยาว7เมตรนะครับสายกราวนะครับ5เมตรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมมาแล้ว ตัวนี้จะเป็นฝั่งของหัวคีบ ลวดเชื่อมนะครับ ถือว่าอันใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมค่อนข้างใหญ่ หนีบแน่นแน่นอนนะครับหนีบแน่นแน่นอนตรงนี้จะเป็นสปริงนะครับตรงนี้จะเป็นสปริง เพิ่มความแน่นในการหนีบลวดเชื่อม ด้ามจับตรงนี้นะครับจะเป็นยางนะครับ เป็นคล้ายๆยางนะครับแต่มันไม่ใช่ยางนะครับมันเป็น PVC นะครับเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกแต่ค่อนข้างที่จะหนาอยู่นะครับ น่าจะใช้งานได้นะครับเดี๋ยวจะไปทดลองกันว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับ ฝั่งนี้ก็นำไปต่อกับที่ตัวเครื่องได้เลยนะครับของใครสายขาดนะครับสายเสียสายเสื่อมนะครับก็ซื้อไปเปลี่ยนได้เลยหรือต้องการเพิ่มความยาวนะครับ ก็นำตัวนี้ไปได้เลยนะครับสายกราว5เมตรสายเชื่อม7เมตร สายนะครับตัวนี้นะครับสาย DGL นะครับ Wiring นะครับ DGL Wiring เป็นสายแบบทองแดงนะครับก็บอกว่าทองแดง 100% ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะ 100% หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปทดลองต่อจากเครื่องเชื่อมกันเดี๋ยวทดลองเชื่อมว่ามันโอเคไหมนะครับคุณผู้ชม น้ำหนักถือว่าใช้ได้ ในราคาแค่หลักร้อยนะครับตัวนี้ ผมได้มา รู้สึกว่า200ปลายๆนะครับ200ปลายๆใครอยากได้ถูกๆก็ต้องซื้อช่วงโปรโมชั่นนะครับช่วงโปรโมชั่นจะได้ราคาถูกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปทดลองกัน ของเดิมนะครับชำรุดนะครับก็ทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับของเดิมมันชำรุดก็ซื้อใหม่มาเปลี่ยน เพิ่มความยาวไปในตัวจะได้ใช้งานที่สูงได้คล่องๆนะครับ ถอดของเก่าออก เอาของใหม่มาใส่ อันนี้สายกราว5เมตร ต่อเข้าสีดำได้เลย ดำเข้าดำแดงเข้าแดง นี่สีแดงก็เข้าแดงได้เลย พร้อมใช้งาน เดี๋ยวมาลองเชื่อมกันดู ตัวคีบถือว่าคีบแน่นโอเคอยู่นะครับ ในส่วนของตัวคีบลวดเชื่อมนะครับ ก็ถือว่าหนีบได้ดีนะครับ ไม่มีหลุดไม่มีหลวม ถือว่าแน่นดี ก่อนเชื่อมอย่าลืมสวมหน้ากากสวมแว่นตาทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย ครับคุณผู้ชมจากการที่ทดลองเชื่อมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ คุณภาพก็สมกับราคานะครับ ความคงทนนะครับ ก็ต้องดูระยะยาวนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้สักกี่น้ำนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าโอเคนะครับ ราคาแค่200กว่าบาทนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ถ้าชอบนะครับก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดสินค้านะครับ สินค้าตัวเดียวกันนะครับ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ไปกดดูกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับคุณผู้ชม และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ รีวิวนะครับคร่าวๆนะครับ แบบคร่าวๆเผื่อใครที่มองหาอยู่นะครับคุณผู้ชมนะครับ วัสดุมันก็โอเคนะครับคุณผู้ชม ราคาไม่แพง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ มีข้อสงสัยอะไรนะครับ สอบถามคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม จะตอบคอมเมนต์ให้เร็วที่สุดนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ